หลังๆทำไมพี่แพรรี่ไม่ออกสื่อเรื่องเชื่อมจิตเลย พูดเรื่องอะไร ก็พูดไปหมดแล้ว แล้วจะให้พูดเรื่องอะไร จะให้พูดอะไร คนไทยมันชอบให้คนบทขยี้คนเหรอ มึงจะต้องให้กูไปไล่ด่าพ่อล่อแม่มันแล้วให้มันฟ้องกูอย่างเงี้ยเหรอ มึงถึงจะพอใจหรือว่าอะไร เนี่ยมีคนบอกว่าหลังๆทำไมพี่แพรรี่ไม่ออกสื่อเรื่องเชื่อมจิตเลย อ่ะคำถามคือให้ออกเพื่ออะไร ให้ออกเพื่อเรื่องอะไร เรื่องอะไรอ่ะ อ่ะเนี่ยมีคนคอมเมนต์ในคลิปดิฉันที่ดิฉันพูดเรื่องข่าวอ่ะให้พูดเรื่องอะไร ก็พูดไปหมดแล้ว แล้วจะให้พูดเรื่องอะไร จะให้พูดเรื่องอะไร เกี่ยวกับเขาให้พูดเรื่องอะไร ดิฉันออกมาพูดเรื่องเชื่อมจิตออกมาพูดเรื่องอะไร เรื่องความเชื่อเรื่องประเด็นคำสอนทางศาสนา ก็เมื่อมันไม่ได้มีประเด็นใหม่ หรือว่ามันอ้างใหม่ก็พูดมาสิจะได้จะได้พูดอีก ถ้ามันมีประเด็นใหม่ก็บอกมาผมเดี๋ยวจะพูดให้ แต่ถ้าไม่มีจะให้พูดอะไร จะให้พูดอะไร คนไทยมันชอบให้คนบทขยี้คนเหรอ หรืออะไร เราพูดแล้วทำหน้าที่ของเราแล้วในส่วนของเรา ก็คือทำแล้ว อืมจะให้ทำอะไร มึงจะต้องให้กูไปไล่ด่าพ่อล่อแม่มันแล้วให้มันฟ้องกูอย่างเงี้ยเหรอ มึงถึงจะพอใจหรือว่าอะไร หรือว่าอะไร อ๋อ หรือว่าเพราะว่ากูไม่โดนฟ้อง หรือว่าคิดเพราะว่าอะไรหรือว่ายังไง ถึงจะสะใจเหรอ ถึงจะสะใจเหรอ คนไทยมันจะมันชอบแบบนี้เหรอ มันไม่ใช่นะคะ เราทำอะไรเราต้องอยู่ในขอบเขต ต้องมีสติ มันต้องอยู่ในขอบเขตต้องมีสติ เออ ถ้ามันมีประเด็นให้เราพูดยินดีพร้อมพูด แต่ถ้าไม่มีไปพูดอะไร พูดเรื่องซ้ำๆพูดไปแล้ว อนาคามีพูดแล้ว ลูกพระพุทธเจ้าพูดแล้ว เชื่อมจิตพูดแล้ว ไม่มีในพระไตรปิฎกพูดแล้ว อเนญชะสมาธิพูดแล้ว <laughs> แล้วจะให้พูดอะไร อ่ะจะให้ดิฉันทำอะไร อ่ะ บอกมาสิ ถึงจะพอใจ ฮะ หรือให้ต้องไปยืนเย่ยวเย่ยวกับเขาเหรอ ก็เขาไม่ได้ฟ้องดิฉัน เออ จะให้ดิฉันทำอะไรอ่ะ พูดมาสิอ่ะ จะเอาแต่ความสะใจกันไงคนเราอ่ะ คนไทยมันเอาแต่ความสะใจ ซึ่งมันไม่ใช่ผลดีนะ ทำอะไรเอาแต่ความสะใจไม่ได้ ความถูกต้องมันต้องมาด้วยกัน มันความถูกต้องมันต้อง มันความถูกต้องมันต้องมีเราทำอะไรเราจะเอาแต่ความสะใจมันไม่ได้ค่ะมันไม่ได้ไม่ได้ เวลาเดือดร้อนมาใครไม่มีใครช่วยเรานะคะ เอาแต่ความสะใจกัน ไม่ได้ค่ะเราต้องต่อให้เราไม่ชอบเขาขนาดไหนเราก็ต้องยืนอยู่บนข้อเท็จจริง ทำไปตามข้อเท็จจริงสู้กันไปตามข้อเท็จจริง